สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่ภายใต้คอนเซปต์แพร่บ่ใจ้แค่ทางผ่าน เนื่องจากร้านกาแฟในจังหวัดแพร่สามารถพบเห็นได้ทั่วๆไป บรรยากาศก็แตกต่างกันไป แต่หมู่เฮามีร้านร้านหนึ่งที่จะมาแนะนำเจ้า นั่นก็คือ คือ นั่นก็คือที่ไร่ทอฝันเจ้า ที่ไร่ทอฝันจะมีกิจกรรมขี่รถ เอ ที วี ขี่ม้า ขี่ควาย และอื่นๆอีกมากมาย และเรายังสามารถเข้าไปสั่งน้ำตังในร้านกันได้เต้นนะเจ้า
ก็ที่ร้านเนี่ยก็จะมีอาหารตามสั่งสั่งได้ตั้งแต่สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งจะอยู่ร้านตรงปุ่นเนาะแล้วก็ตอนแลงตั้งแต่ห้าโมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีหมูกระทะทะเลเผาจะอยู่ตรงปุ่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ก่อยไปพอกันเนาะ
ตอนเจ๊าเรารีบมากันมากมากเลยเจ้า ยังบ่ได้ทานข้าวเจ๊ากันเตื้อเลย อั้นเรามาลองสั่งอาหารร้านเปิ้นกันพ้อเนาะ
เขาคิดว่าไอ้กีวีโซดาเนี่ยอร่อยอยู่นะปกติไม่เคยกิน
เพราะว่าแบบมันมันไม่ติดหวานเกินไปแล้วมันก็ไม่เปรี้ยวเกินไปด้วยซ่า
อืมแล้วกะเพราเองอะเป็นไงบ้าง
ๆยังไม่ได้กินคนนู้นกินถามคนนู้น
เป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีค่ะใช้ถือว่าใช้ได้เลยไงบ้างเอง อร่อยไหม
อร่อย อร่อย ให้ผักมาเยอะมาก แล้วก็ผักสดมาก มีผลไม้หลากหลายอย่างมาก
ก็ขอบอกว่าอาหารทางร้านคืออร่อยมากมากเจ้า คุ้มราคามาก แล้วก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนเนาะ แล้วเราก็จะไปทำกิจกรรมทั้งหมดของทางไร่กัน กิจกรรมแรกที่หมู่เราจะยะกันก็คือกิจกรรมขี่รถ เอ ที วี ทางไร่จะมีรถ เอ ที วี รึหมู่เราเจ้ากันตัวยนะเจ้า หรือไผจะเอามาเองก็ได้ ส่วนในคลิปน้องเอามาเองเจ้า บอกเลยว่าถ้าไผมาไร่ทอฝันแล้วบ่ได้ขี่รถ เอ ที วี ถือว่าพลาดมากมากเลยเจ้า เพราะว่ามันม่วนขนาดเลยเจ้า อั้นเราไปพ้อรีวิวการขี่รถ เอ ที วี ของหมู่เรากันเลยเนาะว่าเป็นจะใดเจ้า กิจกรรมต่อไปที่หมู่เราจะไปยะกันก็คือการขี่ม้าเจ้า บอกเลยว่าไผมาจังหวัดแป้แล้วบ่ได้ขี่ม้า ถือว่าบ่มาถึงจังหวัดแป้นะเจ้า เพราะว่าม้าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดแป้เลยเจ้า เหมือนตราประจำจังหวัดแป้ที่มีพระธาตุช่อแฮอยู่บนหลังม้าเจ้า
หวัดดีนุชมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
แล้วก็ตังไร่จะมีควายเผือกรึหมู่เราได้ขี่กันเต๊อเจ้า บ่ต้องไปกลัวควายมันขวิดเด้อเจ้า จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานเปิ้นเขาอยู่ข้างข้างเราตลอดเลยเจ้า คอยผ่อรึ คอยรึคำปรึกษา ว่าต้องยะจะใดจะใดรึควายมันเชื่องเจ้า แล้วก็จะไปลืมขี่ควายกันเด้อเจ้า รับรองน้องจิยะหยังเลยเจ้า น้องแบบนิ่งมากมากเลยเจ้า แล้วก็ทางไร่ยังมีกิจกรรมอื่นอื่นรึหมู่เราได้เล่นกันแหมมากมาย อย่างเช่นการขี่รถไฟ ละอ่อนปูนปูน แล้วก็การเล่นกับงูที่ทางร้านมีรึเนาะเจ้า บ่ต้องไปกลัวมันกัดนะเจ้า น้องเชื่องมากมากเลยเจ้า ดูจากในคลิปได้เลยเจ้า
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วก็เราสามารถป้อนนมรึน้องแพะกันได้เต๊อเด้อเจ้า
เองได้ยังอาหารปลา รับนะ เจ้าวันนี้รีวิวของเราก็จบกันไปแล้วนะเจ้า ก็อยากฝากทุกคนว่าแป้บ่ใช่แค่ทางผ่าน เพราะว่าแป้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทุกคนยังบ่ฮู้กันเตี่ยก็อยากให้ลองมาแอ่วมาพ้อกันเนาะ ก็ขอฝากไร่ทอฝันแห่งนี้แหมแห่งหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยมาก มีกิจกรรมหลายอย่าง ก็ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
สุดท้ายนี้หมู่เราก็ขอขอบคุณเจ้าของไร่ทอฝันมากมากเลยนะเจ้า ที่อนุญาตรึหมู่เราได้ไปถ่ายทำ และยังเป็นสปอนเซอร์หลักของกิจกรรมของหมู่เราเต๊อเจ้า แถมยังคอยซัพพอร์ตหมู่เราดีมากมากเลยเจ้า ขอบคุณมากมากเลยนะเจ้า